ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาคุณผู้ชมได้มาที่ร้านอาหารเจ้าอร่อย กับบรรยากาศสุดชิลของอำเภอไชโย ที่วันนี้พี่แอ๊คเจ้าของร้านนะครับได้ชวนเรามาสัมผัสความอร่อยแบบจัดเต็ม รับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ กันที่ร้านอาหารสกายบาร์ตำบลเทวราชอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองครับ หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสกายบาร์เป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดี นั่งสบาย มีทั้งโซนของห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำ หรือว่าโซนด้านนอกที่เลือกนั่งได้ตามชอบเลยครับ พนักงานที่นี่เป็นมิตรและบริการด้วยใจทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจทุกครั้ง และยังมีดนตรีสดให้ฟังในทุกค่ำคืน ช่วยเพิ่มบรรยากาศของการทานอาหารของเรานั้นให้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ กับรายการอาหารที่มากมายหลากหลายกว่า 100 รายการ อร่อยเกิน 1 ล้านคะแนนอย่างแน่นอนเลยครับ เพราะที่นี่นั้นจะมีเมนูเด็ดมากมายที่ต้องห้ามพลาดกัน ที่พี่แอ๊คนั้นการันตีเลยครับว่าทุกเมนูอร่อยอย่างแน่นอน กับวันนี้ที่พี่แอ๊คเลือกให้เรานั้นได้มาลองชิมกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งผัดสามฉุน เป็นเมนูโบราณที่หาทานได้ยากครับ รสชาติกลมกล่อม หอมกลิ่นกระเทียมดองอร่อยมาก หรือแกงส้มไข่ปลาริวกิว แกงส้มรสชาติจัดจ้านถึงใจ เนื้อไข่ปลาริวกิวอร่อยมากเลยครับ หรือจะเป็นต้มแซ่บเอ็นแก้วนะครับ ที่รสชาติร้อนแรง สดคล่องคอ เอ็นแก้วตุ๋นจนเปื่อยนุ่มละลายในปากเลยครับ หรือจะเป็นเมนูปลาทับทิมทอดสองใจ ที่ทอดกรอบนอกนุ่มใน เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มหลากหลายรสชาติแล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับ และเมนูกุ้งกระเบื้อง เมนูของทอดที่กรอบอร่อยลงตัว ทานเพลินจนหยุดไม่อยู่เลยนะครับ และนี่เป็นเพียงหนึ่งใน 100 เมนูนะครับที่จะรอให้คุณผู้ชมนั้นได้มาพิสูจน์ความอร่อยของร้านสกายบาร์แห่งนี้กันนะครับ ร้านนะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นก็พร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้คุณทุกเวลาเลยครับ ร้านนะครับจะอยู่ก่อนถึงองค์การบริหารส่วนตำบลเทวราชอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับ มีที่จอดรถสะดวกนะครับ พิกัดร้านจะอยู่ใต้คอมเมนต์เช่นเดิมครับ ติดต่อสอบถามหรือจองโต๊ะกันก่อนได้นะครับที่พี่นิ่ม เบอร์โทรศัพท์ 092 620 6952 นะครับ